สวัสดีครับ <coughs> เอ้ยขออภัยครับ สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมทีไดเดมอนเกมเมอร์ชาแนลนะฮะ แล้วก็อยู่กับเกม Minecraft นะฮะ Minecraft ครั้งนี้ครับ ผมจะมารีวิว mod นะฮะ มีคนขอมาครับให้รีวิว mod One Piece นะฮะ ผมก็จะมารีวิว mod One Piece นะฮะ ก็ นะฮะ จะมารีวิว mod ให้ดูกันนะฮะ ก็มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมก็จะสอนติดตั้งสอน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สอน ติดตั้ง บอกกับติดตั้งเลยนะฮะ กับ mod One Piece นะฮะ โอเค ไปดูกันเลยกับในตัว mod นะฮะ ผมจะตัดไปอีกทีฮะ ในไม่ต้องตัดหรอกฮะ ไปดูกันเลยนะฮะ <coughs> ช่วงนี้ก็อาจจะมีสดอะไรบ้างนะฮะ พอดีเจ็บคอนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ ผมก็ได้สร้างโลกไว้แล้วฮะ โอเค เป็น mod One Piece นะฮะ เข้ามาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ถุยไม่ใช่ <laughs> เอ้ย มันก็เป็นแบบนี้แหละฮะ มันจะมีตัวหนังสือขึ้นว่า อะไรอะ เป็นคนเจ้าของคนทำนะฮะ มังนะ โอเค <coughs> มาดูกับสำหรับตัว mod เลยนะฮะ อันนี้ skin ผมนะ โอเค มาดูสำหรับตัว mod เลยนะฮะ ก็ เริ่มต้นมาครับ ไปคลิกไปที่ดาบนะฮะ ดูครับ มันจะอยู่ในพวกนี้นะฮะ พวก ของต่างๆครับ มันจะอยู่ใน อะไรอะ item front ที่มันเป็นรูปดาบนะฮะ มันจะมี ตัวใครก็ไม่รู้นะฮะ ผมจะมารีวิว spawner ของแต่ละคนกันก่อนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะ พอดีผมไม่ค่อยดูวันพีซเท่าไหร่นะฮะ โอเค เอาวางไม่ได้เหรอ แป๊บนึงนะ โอเคนะฮะ ก็ อาการุนะฮะ เอาที่ผมอ่านตามตัวนะ อาการุนะฮะ อันนี้ตัวแรก แล้วก็ คิซารุนะฮะ คิซารุกับอาการุ นะครับผม มันจะเป็น zombie pig นะฮะ แต่เป็น texture pack ของมันนะฮะ ถ้าไม่ลง texture pack มันจะเป็น zombie pig เลยนะฮะ เดี๋ยวผมโอเค รีวิวไข่ให้หมดก่อนนะฮะ อันนี้ชื่อว่าฟูจาโทระนะฮะ ฟูจิโทระนะฮะ นี่ โอ้ยเหี้ย นะฮะ นี่ฟูจิโทระ มันจะขึ้นตัวหนังสือขึ้น มันเป็นคนถือดาบนะฮะ โอเค ต่อไปก็สโมเกอร์นะฮะ ผมก็ไม่รู้จัก หมดทุกตัวเลยนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ดูวันพีซนะฮะ ก็มีคนขอมาให้รีวิว mod One Piece นะฮะ ผมก็มารีวิวให้ฮะ จัดให้นะฮะ โอเค ก็มาอยู่ไข่อีกตัวฮะ อะไรอะ ทิสไฮกิ ทัสไฮกิ ฮิสไฮกิ ช่างแม่งฮะ ผม อะไร ผมไม่ค่อยได้ดูวันพีซนะฮะ โฮมีป๊อปโป้นะฮะ มามีป๊อปโก <laughs> ถุยนะฮะ โอเค เป็นคนปิดตานะฮะ ก็มาดูไข่ต่อไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิว ค่อยๆรีวิวไปนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ โอเค มา ตัวต่อไปก็โมมอนก้านะฮะ โมมอนก้านะฮะ เป็นไอเด็กหัวเกรียนนะฮะ ไอหัวเกรียน ไอเกรียน ไอเกรียน นะครับ มันจะเป็นเสียงแบบ zombie pig นะฮะ ก็เป็น zombie pig นั่นแหละฮะ เป็น texture pack มันนะฮะ ทำให้รู้ว่ามันเป็นใครนะฮะ แล้วก็เกลิฟกรบ กราบกราบเก็บ กรุบไอเชียช่างแม่งนะฮะ <laughs> แล้วก็ ซันโกกุนะฮะ ซันโกกุ ซันโกกุ ใครวะ <laughs> นะฮะ แล้วก็คนต่อไปก็คือ มานิฮิโร่หรือเปล่านะฮะ มานิฮิโร่นะฮะ ถ้าผมอ่านชื่อผิดอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดไว้ในใต้ description นะฮะ ลิงก์โหลด mod นี้นะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็น ไฮฮอก ไฮวอก ใครก็ไม่รู้นะ แล้วต่อไปก็คือ ฮันคล็อกนะฮะ ฮันคล็อก อู้ ไอที่เป็นผู้หญิงอะที่ใช้งูเป็นพวกผู้คุมงูอะ ลูฟี่นะฮะ แล้วก็เป็นรูปหัวใจนะฮะ แล้วก็คนต่อไปก็คือ คูม่าครับ เบิร์ด คูม่า ดูหน้าตาหน่อยดิ อู้ ตาขาวนะฮะ โอเค คนต่อไปนะฮะ เรามาดูคนต่อไปกัน แป๊บนึงนะ โอเค ไปรีวิวไปทีละไข่เลยนะฮะ ไปทีละอันเลย ผมจะรีวิวคร่าวๆนะฮะ ผมจะรีวิวไม่หมดนะฮะ อันนี้ก็คือบักกี้นะฮะ สวัสดีบักกี้ หน้าตาอะไรเออเหลือมากเลยนะ โอเค แล้วใครก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ ผมจะเอามารวดเดียวเลยนะฮะ โอเค ก็จะอธิบายให้ดูคร่าวๆนะ อุ้ยนี่ใส่ชุดเกราะเอ้ย เท่เท่เท่ นี่ก็คือ เชี่ยอะไรไม่รู้นะ โอเค แล้วนี่ก็คือใครวะนะครับ โลนะฮะ ชื่อว่าโลนะ ผมจะรีวิวพวกนี้คร่าวๆนะฮะ <coughs> โอ้ย นะ โอเค อันนี้คือเป็นลูฟี่นะฮะ โซโล นามิ อุซปนะฮะ แล้วก็ซันจิ ชอปเปอร์ โรบินนะฮะ ผมจะลูฟี่ก่อนเลย สวัสดีลูฟี่ เอ้า ทำไมนายใส่ชุดอย่างนั้นนะ อ๋อเนี่ยนะฮะ นี่คือลูฟี่นะฮะ เอ้า แล้วหมวกนายไปไหนอะลูฟี่ อ๋อ หมวกอยู่ข้างหลังนี่หว่า ดีไว้ ดีไว้ หมวกอยู่ข้างหลังนะฮะ แล้วก็โซโลนะฮะ นี่โซโลถือดาบนะฮะ ดาบหายข้างหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็นามินะฮะ โอ้ นามิ แล้วก็อุซปนะฮะ สักครู่นะ โอเค นี่ฮะ นี่คืออูซบนะฮะ ใช่อูซบหรือเปล่าก็จะไปรู้ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ซันจินะฮะ ซันจิ เฮ้ย ซันจิ ออกมาสิซันจิ ทำไมไม่ออกมาวะ เฮ้ย ซันจิ โรบิน โอ้ my god ออกมาสิ ให้ตายสิซาร่า หรือว่าออกมาเยอะเกินไปนะฮะ โอเค กับไข่พวกนี้ผมก็รีวิวไปคร่าวๆเท่านี้นะฮะ แล้วนี่ก็คืออะไรอะ เบอร์รี่นะฮะ อันนี้ก็ไฟเบอร์รี่นะฮะ 20 เบอร์รี่ แล้วก็ อ๋อ เบอร์รี่เป็นเหรียญนะ เป็นตังครับ เป็นตัง แล้วมีแร่ใหม่ครับ Steel Ingot นะฮะ เป็นแร่ใหม่ขึ้นมาใน mod นี้นะฮะ โอเค แฟรงกูดอะไรฮะ มีเต็มเลยฮะ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปเอาไปเล่นเอาไปใช้ดูนะฮะ ก็จะเป็น Dark Street Ingot นะฮะ นี่ก็คือ Impit Drive นะฮะ เรามาดูส่วนอาวุธกันนะฮะ นี่ฮะ โอเค มาดูอาวุธกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็คืออาวุธของนามินะฮะ เป็นยังไงไปลองดูกับพวกนี้เลยฮะ โอ้ ตีได้ไกลอยู่นะผมว่า เฮ้ย ตีไกลเว้ย ตีได้ไกลเว้ย เดี๋ยวเล็งก่อน ตีได้ไกลดีเว้ย กดค้างไม่มีอะไรไหม ไม่มีอะไรฮะ โอเคนะ อันนี้คืออาวุธของใครฮะ คาโจโด บาด้า บา <laughs> บาบ้า นะฮะ บาเลน่า นะฮะ อุซบ โดนไปซะ เฮ้ย ค้าง เฮ้ย ไม่ใช่ค้างดิ กดไม่ไปนะฮะ โอเค มันทำอะไรได้อาวุธเนี่ย เฮ้ย มีอะไร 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 มีหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ ต่อไปก็เป็นสโมเกอร์ครับ คาโจโดของสโมเกอร์นะฮะ มันจะเป็นยังไงมาดู ลองกับนามินะฮะ อุ้ย อุ้ย มันก็เป็นอาวุธธรรมดานะ ผมว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ ไม่มีอะไรน่าแปลกใหม่นะฮะ นี่ก็เป็น คาริบาชินะฮะ คาริบาชิของ อารองนะฮะ มาลองกับโซโลกัน โซโล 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 โอเคนะฮะ แล้วก็อีดาบของ โซ ซูทของบล็อกนะฮะ บล็อก มันก็ตีธรรมดานะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับ เฮ้ย ตายยากเว้ย นะฮะ อันนี้ของโลนะฮะ เป็น คาโกคุนะฮะ คาโกคุของโลนะฮะ ผมจะไปลองกับไอ้นี่กัน เฮ้ย เอาตีไม่โดน ตายซะ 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 นะฮะ อันนี้ของ โคคุโตะนะฮะ โคคุโตะของยัว โคโตยัวนะฮะ เป็นของ เชี่ยอะไรไม่รู้นะ มันก็ตีเป็นธรรมดานะ นะฮะ ก็เป็นธรรมดานะ เดี๋ยวผมจะมาลอง เอ้ย ผมลองเยอะไปแล้ว หลายนาทีแล้วเนี่ย ดาบลองแค่นี้ อุ้ย มีชุดนะฮะ อันนี้ชุดของ ลูฟี่นะฮะ โอ้ เรามาลองเป็นลูฟี่ดูครับ มันจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ นี่ผมกลายเป็นลูฟี่แล้วนะฮะ ดูฮะ ผมกลายเป็นลูฟี่แล้วนะฮะ เย่ อ้าว บินได้ อ๋อ บินได้อยู่แล้ว เนี่ยผมเป็นลูฟี่ครับ โอ้ เท่เลยนะฮะ แล้วก็นะฮะ จะมาดูชุดของ ลูฟี่แล้วใช่ไหม แล้วมาดูของ โซโลบ้าง โซโล มาดูของโซโลกัน อ้าว เฮีย โซโลนะฮะ ของโซโลเป็นไง นี่โซโลครับ แทนแทนแทนถือดาบครับ โซโล ว้าวนะฮะ เท่เลยนะฮะ เท่เลยเดี๋ยวผมเนี่ยฮะ ดูฮะ โอ้ เท่เลยนะฮะ ของโซโลแล้วฮะ เราจะมาลองดูของ ของใครวะ ซันจินะฮะ เขาเรียกซันจิใช่ไหม มาดูของซันจิกันนะฮะ มันจะเท่ขนาดไหนนะฮะ ดูครับซันจิ โอ้ เท่เลยฮะ รู้สึกดูดีมีออร่านะฮะ ด้านตรงนะฮะ โอ้โห เท่เลยซันจินะฮะ โอเค นะฮะ ก็มาดูชุดต่อไปครับ เป็นชุดของทหารเรือนะฮะ ไอ้เป็นชุดถอนทหารเรือกากๆนะฮะ นี่ฮะ เป็นทหารลูกเรือนะฮะ ทหารเรือ โอเคนะฮะ การรีวิวหมอดนี้ผมก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะ ก็นอกนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ อาหารมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ช่องอาหาร นี่ฮะ โอ้ ดูครับ เป็น ผลปีศาจนะฮะ ต่างๆ อันนี้คืออะไร อันนี้โคล่าของไอตัวที่เป็นหุ่นยนต์นะเป็นโคล่า ดื่มได้นะโคล่า ดื่มได้ไหมไม่ได้นะ โอเค นะแล้วก็อันนี้ก็คือผลปีศาจครับโกมุโกมุนะฮะ โกมุโกมุโนอินะโนมินะฮะแล้วก็ ฮิโตฮิโตโมโนมินะฮะแล้วก็ ฮานะฮานะโนมินะฮะแล้วก็ ที่อะไรไม่รู้ครับเมล่าโนมินะฮะ แล้วแกโนมินะฮะผมก็ รีวิว mod One Piece ให้คร่าวๆดูแล้วนะฮะแล้วก็ จะเป็นส่วนของการ ติดตั้งนะฮะแล้วก็ อันนี้ครับ การติดตั้งแล้ววิธีลงนะฮะเดี๋ยวผม จะ เอาจุดไม้ไม่ได้เหรอ โอเคนะผม ไปอย่างนี้เลยก็ได้ครับ นะฮะ Click to Title นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน สักครู่นะฮะ โอเคนะฮะก็มาโลกที่คลิกมาที่ประแจนะฮะมันต้องใช้ Minecraft Block Launcher นะฮะแล้วก็การแตกไฟล์นะฮะการแตกไฟล์ต้องใช้ ES File Explorer นะฮะโหลดหาโหลดได้ที่ Google Play Store นะฮะถ้าของ iOS ก็ App Store นะของ Android ก็ของเป็น Play Store นะฮะ กดมาที่รูปประแจครับตรงนี้ครับ มันจะขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เราจะใส่ถ้าเราจะใส่ Texture Pack นะฮะเรากดไปที่ Texture Pack ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยว remove ไปก่อนนะฮะแล้วก็ มันเราตอนแรกเราจะไม่มี Texture Pack นะฮะเรากดไปที่ Street นะฮะไอ้ Series นะฮะ แล้วหาที่เราใช้ไฟล์อยู่นะผมเอาไว้ที่ดาวน์โหลดนะฮะผมจะได้หาง่ายๆครับแล้วก็เข้าไป mod One Piece by Oceani Durufi นะฮะก็นี่ฮะจะเป็นข้างล่างครับสีเขียวๆนะฮะจะเป็น Texture Pack mod One Piece นะฮะ ก็กดเข้าไปเลยครับแล้วก็เป็นการใส่ Texture Pack เรียบร้อยแล้วครับกดกลับนะฮะ สักครู่นะ ใครเข้า Google Chrome วะ นะครับสักครู่นะฮะ โอเคเข้า Block Launcher ใหม่นะฮะต้องขออภัยกันด้วยนะฮะตัดคลิปไม่ได้ฮะ อยากตัดคลิปอยู่นะ โอเค สักครู่นะรอมันเข้ามาโอเคฮะก็เป็นการใส่ Texture Pack เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปก็เป็น ครับ เข้าไปที่เดิมนะฮะก็มันจะเป็นไม่ใช่ที่เดิมดิ เข้าไปที่ไม่ใช่เพดีวะเข้าไปที่ประแจนะฮะก็จะเป็นอันที่2ครับ mod PE นะฮะ อะไรไม่รู้ครับแล้วก็กดตอนแรกเดี๋ยวผม ยังไง remove ออกได้ไหม delete ออกก่อนนะฮะ โอเค กดไปที่ import นะฮะ ตอนแรกเราจะไม่มีฮะ แล้วก็ import อันกดไปที่อันแรกเลยนะฮะ แล้วกดไปที่ที่เราเก็บไฟไว้นะฮะ ก็ดาวของผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะฮะ ผมก็เข้าไปดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็เข้าไป mod One Piece นะฮะ แล้วก็มันจะเห็นพวกนี้ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรครับ เราไปอันสุดท้ายครับ อันที่ชื่อยาวๆครับ mod One Piece by Oshini ครับ ดูลูฟี่นะฮะ JS นะ แล้วก็นะฮะก็เป็นการติดตั้ง mod เรียบร้อยครับ กดกลับไปครับ แล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าผมสอนเร็วเกินไปนะฮะ ก็กลับไปดูกันใหม่ กดกลับคลิปไปดูกันใหม่ได้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าอยากให้ผมรีวิว mod อะไรก็ใส่ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะฮะ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ผมจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมานะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ